สำหรับเมนูวันนี้เรามาทำปลานิลย่างเกลือกันครับ สวัสดีครับลุงน้ำทำครัวกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเมนูอาหารทำกันง่ายๆแล้วก็ทานกันได้อร่อยๆและต้องขอขอบคุณป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆมาแบ่งปันให้กัน สำหรับใครที่ชอบเมนูปลาย่างแบบญี่ปุ่นนะครับรับรองว่าเมนูวันนี้จะต้องถูกใจแน่นอนก็เป็นเมนูปลาย่างอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าจะทำกันอีกสักแบบหนึ่งใช้ปลาแบบไทยๆของเราครับ จะเป็นอะไรนั้นสักครู่กลับมาครับ สำหรับเมนูปลาย่างแบบญี่ปุ่นนะครับเมนูที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีก็น่าจะหนีไม่พ้นปลาซาบะย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นย่างซีอิ๊วหรือว่าย่างเกลือก็จะเป็นปลาที่เราคุ้นเคยกันมากที่สุดปลาซาบะหรือปลาแมคเคอเรลนั่นเองนะครับก็จะเป็นปลาน้ำเค็มซึ่งค่อนข้างจะมีรสชาติแบบหนึ่งนะครับแต่วันนี้เราอยากจะลองเอาปลาน้ำจืดของเราปลาบ้านเรานะครับปลานิลลองมาทำเป็นแบบปลาย่างกันดูแต่ย่างแบบญี่ปุ่นนะครับย่างกันแบบง่ายๆเลยทีเดียวก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไงบ้างแต่เราพลิกแพลงเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวมีเครื่องครัวเครื่องปรุงเล็กน้อยที่จะเติมเข้ามาให้ดูมันมีรสชาติยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับเมนูวันนี้เรามาทำปลานิลย่างเกลือกันครับ ก่อนจะไปสาระเมนูอาหารทำง่ายๆแล้วก็ทิปดีๆอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อว่าวันหน้ามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนกันด้วยเรามาเริ่มดูองค์ประกอบของปลานิลย่างเกลือกันเลยครับ เนื้อปลานิล1ตัวนะครับล้างและทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วโดยเฉพาะส่วนท้องนะครับส่วนท้องด้านในเนี่ยพยายามขูดเอาคราบสีดำออกให้หมดนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ไม่มีกลิ่นสาบดินสาบโคลนที่ติดมากับเนื้อปลานิลของเรานะครับกลิ่นนี้เป็นเอกลักษณ์ของปลานิลโดยเฉพาะเลยทีเดียวเพราะว่าปลานิลเนี่ยเป็นปลาที่อาศัยอยู่ตรง ผิวดินนะครับหากินอยู่ตามผิวดินงั้นพวกดินต่างๆก็จะเข้าไปในตัวท้องเข้าไปอยู่ในท้องของปลาได้ดังนั้นก็จัดการล้างท้องให้สะอาดนะครับเพื่อที่ว่ากลิ่นสาบดินสาบโคลนจะได้ไม่มี เรามาดูองค์ประกอบต่อไปครับ เมื่อเป็นปลาย่างเกลือแน่นอนก็ต้องมีเกลืออยู่ด้วยครับก็ใช้เป็นเกลือป่นแบบนี้เดี๋ยวเราจะโรยทั่วๆในเนื้อปลานะครับแล้วก็ยังมีพริกไทยดำอีกประมาณสักเล็กน้อย แล้วก็น้ำมันงาครับใช้ทาบนตัวเนื้อปลาสักเล็กน้อยเพื่อที่ว่าเนื้อปลาจะได้ไม่แห้งเกินไป อีกอย่างหนึ่งเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะแต่งหน้าด้วยเม็ดงาขาวครับโรยให้เรียบร้อยเลยก็จะได้สวยงามด้วยแล้วก็อร่อยยิ่งขึ้นด้วยเช่นกัน มาดูส่วนสุดท้ายครับ ในส่วนสุดท้ายนี้ก็เป็นองค์ประกอบเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้ปลาย่างของเรามีสีสันยิ่งขึ้นนะครับเริ่มกันที่ตัวใบเตยครับก็ใบเตยนี้เดี๋ยวผมจะใช้ผสมในการย่างด้วยนะครับก็ไปปูพื้นเพื่อที่จะย่างปลาแล้วก็ยังมีมะนาวครับในช่วงสุดท้ายเวลาเราทานบีบมะนาวเล็กน้อยก็จะอร่อยยิ่งขึ้นแล้วก็ยังมีไชเท้าและก็แครอทครับเพื่อทานกับเนื้อปลาในช่วงสุดท้ายเช่นกันก็รับรองว่าเมนูนี้คงจะอร่อยน่าดูงั้นเมื่อทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มเตรียมหมักเนื้อปลากับเกลือกันเลยครับ ผมใช้ถ่านในเตาย่างนะครับแล้วก็ห่อฟอยล์ให้เรียบร้อยเลยจากนั้นเอาใบเตยครับพยายามปูพื้นรองให้เรียบร้อยเลยเพื่อที่ว่าเวลาเราย่างอย่างน้อยๆกลิ่นใบเตยก็จะได้ขึ้นมาที่ตัวปลาได้เช่นกันครับเราจัดการเอาปลาวางบนใบเตยกันครับ หลังจากนั้นโรยเกลือ เมื่อโรยเกลือเรียบร้อยแล้วตามด้วยพริกไทยดำครับอีกนิดนึงนะครับที่ลืมบอกไปก็คือว่าก่อนที่เราจะปลามาตรงนี้พยายามเช็ดปลาให้แห้งนะครับเพื่อที่ว่าตัว เกลือหรือว่าพริกไทยดำเนี่ยจะได้ซึมลงไปได้ง่ายขึ้นนะครับเมื่อเนื้อปลามันแห้งเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เนื้อปลาแห้งเรียบร้อยแล้วเราโรยเกลือโรยพริกไทยดำให้เรียบร้อยหลังจากนั้นเรามาทาตัวน้ำมันงาด้านบนนะครับสักเล็กน้อยทาเบาๆก็พอไม่ต้องทาเยอะนะครับหมายถึงว่าทาบางๆก็พอก็จัดการเลยครับ จัดการทำแบบนี้ทั้งสองด้านนะครับทั้งด้านเนื้อด้านในแล้วก็ด้านที่เป็นหนังด้วยสำหรับเกลือและพริกไทยดำนะครับก็พยายามโรยให้ประมาณทั่วถึงนะครับเพื่อที่ว่ารสชาติจะได้ไม่ไปค่อนอยู่ทางใดทางหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งเวลาเราเอาไอ้ตัวน้ำมันงาทาช่วยนะครับมันก็ช่วยพยายามกระจายทั้งเกลือแล้วก็พริกไทยดำให้ค่อนข้างจะไปทั่วถึงอยู่แล้วด้วยเช่นกัน เดี๋ยวเราหมักปลากันไว้ประมาณสัก10นาทีนะครับก็เนื้อปลาจะได้ซึมซับพวกเกลือแล้วก็พริกไทยรสชาติจะได้อร่อยเข้าไปถึงเนื้อในด้วยนะครับแล้วก็ระหว่างนี้เราจัดการวอร์มเตากันก่อนเลยครับใช้เตาย่างตรงนี้เลยความร้อนประมาณสัก200องศาก็น่าจะโอเคใช้ทั้งไฟบนแล้วก็ไฟล่างนะครับ10นาทีให้เตามันอุ่นสักนิดนึงเมื่อพร้อมแล้วค่อยเอาปลาเข้าไปครับ เราอุ่นเตากันมาได้ประมาณสักเกือบ10นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ตัวเตาก็ค่อนข้างจะมีความร้อนพอสมควรแล้วเพราะฉะนั้นจริงๆก็เริ่มที่จะย่างปลากันได้เลยครับก็เอาปลานี้เข้าเตากันได้เลย สำหรับเวลาในการอบเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเตาอบของแต่ละบ้านเป็นยังไงสำหรับของผมนะครับตอนนี้ใช้ความร้อนที่200องศาก็ใช้เวลาอบทั้งหมดนี่ไปเกือบ40นาทีเลยทีเดียวเนี่ยแต่ละบ้านก็ลองดูแล้วกันว่าเวลาอบปลาหรือว่าย่างปลาเนี่ยเนื้อปลามันย่างเกรียมไปได้แค่ไหนก็เอาที่เราชอบแล้วกันไม่ไหม้เกินไปแล้วก็ไม่ดิบเกินไปนะครับก็อย่างที่บอกถามว่าเนื้อปลานั้นสุกได้ที่แล้วเกรียมได้ที่จนเราพอใจเรียบร้อยแล้วก็ออกมาได้เลยครับ สีเนื้อปลาเกรียมกำลังสวยเลยทีเดียวนะครับก็อาจจะหดไปนิดหน่อยจากตัวเริ่มก็เหลือแค่นี้เองแต่ว่ากลิ่นหอมน่าดูเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาจัดจานกันครับ ถือโอกาสใช้ใบเตยรองเนื้อปลาไปด้วยเลยนะครับจานจะได้สวยยิ่งขึ้นเรามาแต่งหน้ากันต่อครับใส่แครอทยังมีมะนาวแล้วก็พวกหัวไชเท้าด้วยถือโอกาสแถมใบผักชีสักหนึ่งใบครับ แล้วก็สุดท้ายโรยด้วยเม็ดงาขาวครับ เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้ปลานิลย่างเกลือครับเมนูปลาย่างแบบญี่ปุ่นแต่เรามาทำกับปลาไทยๆกันดู ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยลองทำกันดูครับเมนูนี้น่าสนใจเลยทีเดียวพลิกแพลงได้รสชาติที่น่าจะแปลกแล้วก็น่า ลิ้มลองกันยิ่งขึ้นนะครับผมว่าปลานิลของไทยเราเนี่ยถึงเป็นปลาเศรษฐกิจราคาไม่แพงแล้วยังได้ประโยชน์มากมายรสชาติเชื่อว่าไม่แพ้ปลาพวกน้ำเค็มหรือปลาต่างชาติต่างๆเลยทีเดียวนะครับเรามาพลิกแพลงได้หลากหลายเมนูเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเมนูไทยเองหรือว่าเมนูที่เป็นสไตล์ต่างชาติ อย่าลืมนะครับลองทำกันดูแล้วก็ลองมาคุยกันดูว่ารสชาติเป็นยังไงกันบ้างและพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดีแต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องขอขอบคุณป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆสำคัญที่สุดพันธุ์ปลาดีๆมาให้เกษตรกรไทยพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดีหนูน้ำทำครัวสวัสดีครับ